สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห สาวแคท อ่ะ เอาซุปเปอร์เกรดมาลงอิฐครับ อิฐบล็อก เออ เนาะ ดาบซ่อม ดาบแรงนะ ผู้สาว โอ้ คือนั่งรถงามแต่วะ
คนงามก็ต้อง
ป๊าด พี่ตามนะ ถ่ายรูปหน่อยดิ
โอ้ย แล้วนี่นี่เนาะ
โอ้ บ่เห็นสาวแคทว่ะ อะ เอ้า
ไกลๆ กว่านั้นเนี่ย ไกลๆ กว่านั้น
จ้า จ้า จ้า
โอ้ย ให้ข่อยลงไปนั่งนำรถเป็นหยังเหรอ เอายับ ยับ ยับ ยับ
ขี้ข้อเลยบ่ล่ะ ฮะ
อุ้มเลย อุ้มเลย
อ่ะ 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 ถ่ายคลิปมาเนี่ย เอา ขอแอคเลยวะ เดี๋ยวถ่ายคู่กับสาวไหม
โอ้ย ประตูปิด
เบรก เบรกตามหมอย ไกลกว่านั้นเนี่ย ไกลกว่านั้นเนี่ย ไกลอีก ไกลอีก
เออ
ไกลอีก
โอ้ย คือแท้
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไกลอีก
อิจฉาใช่ป่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ย ให้ข่อยลงไปยืนนำรถเป็นหยัง
เออ เอา ลงมายืน
เออ สะใจทุกเจ้าค่ะ
เอา ไกลอีก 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 ไกลกว่านั้น
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
กอดคอเนี่ย กอดคอกันเนี่ย กอดคอ กอดคอ กอดคอแบบพี่แบบน้อง
โอ้ย บอ ส่ำนี้ก็พอแล้วนี่
เดี๋ยวเอาอุ้มเนี่ยค่ะ เอาอุ้มเนี่ยค่ะนะ
อุ้มเนี่ยนะ
เดี๋ยวผู้อาวุโสเราสิเฒ่าก่อน
เดี๋ยว
เราสิอุ้มไปนะ
อย่าว่าเฒ่า
เอา
ฮะ
เอาปูนมาลงเร็ว
ฮะ เอาปูนบ่
เดี๋ยวปูนมาแล้ว
โอ้
รอคันนี้เลย
เอาปูนกันครับ ถ่ายรูปกับสัตว์กัน
โอ้ ครับ
ย่างไปย่างมาอยู่
ครับ รถยังไม่พ้นพูดถึง 10
อุ้ย เตียบปักแล้ว บ่ไหวแล้ว เอาปูนไปลงกันครับ เอาอะไรเนี่ย ไม่วุ่นวายจังเลย ลงไปดูหน่อยสิ เออ เออ ฮู้ เจ้า เจ้า คันนี้ล่ะ ผมคาตะวุ่นวาย บ่ได้ลงปูนจักเทื่อ ขอไปลงปูนก่อน โอ้ วัยรุ่น
แน่นอนเลย
โอ้
แล้ว
โอ้ โอ้
ยกใส่หัว
แห้งเลยวะ
ตัดแจกก่อน ตัดแจกก่อน ไม่ได้ตัดไอ้ลูกบอลมา ใส่หัวเลย ไป เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
อ่ะ ลงเรียบร้อย ไปจอดก่อน เหนื่อยเลยงานนี้ ฮ่า เรียบร้อย
รถถอย
ก็บแอดมาเนาะ โทรศัพท์คอย
อ้าวโทรศัพท์เจ้าคุณไปอยู่น้ำจีบอย
โอ้ยพนักงานถือกล่องคอยโดยเฉพาะเลย
พนักงานถือกล้องคอยโดยเฉพาะเลย
จังไหนนี่จังไหนนี่สองคนนี่
ไอ้
ฮะ
จังไหนนี่เสียบอย
อันไหนจังใด
จังไหนเจ้านี่
เอ๋คือยิ้มแหงๆวะ คือยิ้มแหงๆวะ
โทรศัพท์ สาวแคทคือไปอยู่น้ำเสียบอย
ฮะ
มือกล้องเขามือกล้องเขา
มือกอง จ้างบอไม่ได้จ้าง
เอาไหม
เนี่ย
กอดหน่อย
กด
เอ้ยยา
โอ้ยแก
เอากล้ากอดกันมาเอากล้ากอดกันมาเอา
โอ้ยจะซื้อนะ นั่ง ใกล้กัน
กอดเอวเลยโอ้ย
กอดแบบพี่แบบน้อง
นั่ง
ตีลังกาไป
ตีลังกากลับหลัง
ถ่ายรูปเก๊กเก๊กเก๊กใส่แว่นใส่แว่นเก๊กเก๊ก
เอ๋
ใส่แว่นน้ำใส่แว่นน้ำเออสยอ
เอาเว้าแบบพระเอกเบิ่ง
สยอ สยอ
เฮ้ย
มาถ่ายมันหน่อยเร็ว
มาทางนี้
เอาถ่ายมันหน่อยถ่ายมันหน่อย ถ่ายพระเอกมันตัวอะไรเนี่ย
เอ๋หล่อเท่ว่ะ
โอ้ยส่งมันได้ จะมันนี่วะ ฮะ
เรื่องอะไร
เบิ้งนางเอกกับพระเอกไหม
เอา ปิดต่อ
เอ๋
เว้าแบบพระเอกเบิ่ง
โอ้ยพอยังนี่
น่าจะพอแล้วรถจะตกตูด
ยืมครับได้บ่นี่
ฮะ
ยืมครับได้บ่
ขับไปใส่
ครับไปส่ง
ขับไปส่งส่งอยู่ใส่
อยู่บ้าน
โอ้เขาไปกินข้าวกัน
อย่าว่าอยู่บ้าน
อยากเล่นกับเสียบอยอ่ะ
อย่าไปน้ำอันนี้จะไปน้ำ
ยังจะไปใส่
เขาอยากไปกันสองคนอ่ะ ไม่ได้อ่ะเขาอยากไปกันนี้สองคนอ่ะ
กับไผเจ้าซี่ไปทางไหนวะหัน
สี่ไปทางไหนก็ได้ตัวเนาะ
เอาเจ้าซี่ไหมเบิ่ง
เอ๊ะ
แน่ว่าท่านเนี่ย
โอ้ยแน่บ่ทันบ่เป็นหยัง
เจ้
เออค่อยไผก็ได้อยู่แล้ว
อ๋อโอ๊ต
แพ้ก็ได้แพ้ก็ได้
อ๋อ
ถ้าเบาเรื่อยๆเนอะ
แพ้ก็ได้แพ้ก็ได้แพ้ก็ได้
ขึ้นมา
อ๋อ
ได้ชอบแค่ยินอันนี้นะถ่ายรูป
ไม่ใช่รถพี่รถพี่
ไปถ่ายส่งให้น้ำหน่อยเด้อ
ครับ เซ็นไหมล่ะครับ
ส่งไม่ได้
ไล่หน่อยแล้วครับ หน่อยไปใส่
ไปแลนดิน
เล่นนินด้วยใส่
อยู่
เอาว่างันก็เห็นขี่รถผ่านไปนี่ไปขี่รถไป พี่บอก
อ่ะฮะมาตั้งแกอย่าง
นะอ๋อผมว่าแต่พี่น้อย
กำลังอาบน้ำอยู่ว่าจะมาถ่าย
นะบ่ทันบอก
เอากระแอดมา
ก็ได้แล้ว
เดี๋ยวสิรับดอก
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ อ่ะ บ๊ายบายหน่อยเลย
บ๊ายบาย ช่องสาวแคท สู้มัน
เฮ็ดหยังหัน เจ้าเฮ็ดหยังหันเนี่ย
ซูมหูดังเป็นนะ
อันนั้นเห็นรอยสิวเลย
เฮ้ย อย่าว่า
เห็นรอยสิวเนี่ย
เอ้า กระโดด
เห็นวัยรุ่น ขอเห็นวัยรุ่นกระโดดกอด
เจ้าก็เลยอยากกอดนะแม่นบ่ เฮ้ย ฮะ อย่าว่า
เพิ่นเสียเพิ่น
อย่าว่า
เอาวันนี้ เอานี่ไว้ให้รุ่นวัยรุ่นผู้เดียว
เอาว่าเจ้าบ้าน
วัยรุ่นกัมพูชาผู้เดียว
อ๋อ ของวัยรุ่น
ยืนใกล้ๆ สาวแคทเนี่ย
ยืนให้หยังครับ
แล้วบ้าจี้ ไปจี้แล้วเราสิโดดกอดเจ้า
อุ้ย กระโดดกอดเลยดิ
จอมยุครับ ไม่ใช่จอมยุทธนะ จอมยุ
จัดการให้ผมหน่อยสินี่ มายุผมอยู่นั่นแหละเนี่ย
ยุให้แต่ผมกอดสาวแคทเนาะ
มายุสาวแคท
อย่าเฮ็ดบาปผม
ผมไม่ได้กลัวแต่ผมพอตัวนะครับ
เห็นบ่ แกเจ้าบอกว่าเจ้ารักเดียวใจเดียว
แม่นครับ